Case Study โปรแกรม smartbiz payroll บริษัทดีและเก่งจำกัด ข้อที่ 3 นะคะ รายละเอียดการจ่ายเงินเดือนของเดือนมกราคมยกมามีดังนี้ นางสาวสุขใจเก่งมาก เงินเดือน 50,000 บาท เบี้ยขยันไม่มี ปกส. 750 ภาษี 3,000 จากนั้นนะคะเราก็จะมากันที่หน้าเมนูหลักของโปรแกรม smartbiz payroll นะคะ เราก็จะไปบันทึกเงินเดือนยกมาของเดือนมกราคมค่ะ ไปที่บันทึกเงินเดือนยกมา ก็จะขึ้นหน้าต่างแก้ไขประวัติเงินเดือนยกมาก่อนใช้ระบบนะคะ เราจะมาใส่แก้ไขตรงเดือนปีเป็น 0 1 2 5 5 8 กดโอเคค่ะ เราก็จะ F3 เพิ่ม พนักงานรหัสนะคะ เราก็ใส่จุด Enter เราจะเลือกพนักงานคนที่ 1 นะคะ นางสาวสุขใจเก่งมาก จากนั้นเราก็จะมาใส่รายละเอียดตรง ภาษีหักหน้าที่จ่าย 3,000 บาท ประกันสังคม 750 เงินเดือน 50,000 บาท เราก็ใส่รายละเอียดเงินเดือนของนางสาวสุขใจเก่งมากเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กด F10 บันทึก เราไม่ต้องการบันทึกข้อมูลของพนักงานคนอื่นแล้วนะคะ Escape ออก Yes ก็จะได้ข้อมูลเป็นเงินเดือนยกมาก่อนใช้ระบบของนางสาวสุขใจเก่งมากนะคะ Escape ออก Cancel